สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงของเลขเด็ดหวยดังกับเลขเด็ดหวยดัง Channel at J ครับประจำค่ำคืนวันนี้วันศุกร์ที่ สี่ ตุลาคมนะครับ หกเจ็ด นะเดี๋ยวเจอกันมื้อนี้ก็สวัสดีไปสุผู้สุคนนะครับพี่น้องวันนี้วันศุกร์ สุดสัปดาห์แล้วนะครับของเดือนเผลอแป๊บเดียววันที่สี่เข้าไปแล้วนะครับของเดือนตุลา วันนี้ก็วันเสาร์วันหยุดนะครับวันเสาร์ห้านะครับวันแข็งอีกวันหนึ่ง ครับผู้ใด พอรู้พอเข้าใจเป็นวันเสาร์ห้าวันแข็งนะครับ ก็ ทักทายกันนะครับในช่วงของคลิปนี้นะครับคลิปนี้มีอะไรเอ่ยคลิปนี้ เอา สองเจ้ามาชนกันในส่วนของล่างนะครับ หกงวดติด ชนตัวไหนมาตัวนั้นนะครับชนตัวไหนมาตัวนั้นสำหรับ แอดดังเม็ดทรายและแอดกุ้งนะครับ แอดนำเสนอมาจากงวดแล้วนี่ น่าจะเอาชนกันนี้มันน่าจะเป็น สองงวดนะ สองรอบ งวด เอ่อสิบหกกันยานะครับก็ได้มาที่เจ็ดสามแล้วก็สามเจ็ดตรงๆของแอดกุ้งแอดกุ้งนี่เป็น ตรงๆแบบตรงๆนะครับของแอดดังเม็ดทรายแบบไปกลับนะครับเรามาจับชนกัน นะครับอันนี้ยี่สิบห้าชุดอันนี้สี่สิบห้าชุดนะครับ แต่ว่า ขอให้มันบ่หลุดก็พอพี่น้อง <laughs> ยังไงก็เห็นตัวเห็นตนนะครับอย่าง หกกันยาก็มาสามเจ็ดเจ็ดสามแล้วก็เจ็ดสามอย่างที่แจ้งนะครับ แล้วก็ในรอบของวัน ที่หนึ่งตุลาก็มาที่ห้าเก้า นี่ก็ห้าเก้า <coughs> อยู่ตรงนี้ ห้าเก้าอยู่ตรงนี้นะครับของแอดกุ้งแบบไม่ต้องกลับนะแอดกุ้งไม่ต้องกลับแต่เยอะหน่อย เยอะเราก็มาคัดกรองกันเอานะครับพี่น้อง จะเห็นตัวเลขหลายอย่าเพิ่งโอ้ยอย่าเพิ่งโอ้ยมันล่ะ <laughs> อย่าเพิ่งโอ้ยอย่าเพิ่งโอ้ยนะครับ ก็ สวัสดีทักทายกันไปแล้วนะครับสำหรับ วันนี้ก็แจ้งนะครับส่วนของที่จะ นำเสนอนะครับ คลิปดีๆวันนี้งวดที่เจ็ดนะสำหรับแอดกุ้งและแอดดังเม็ดทรายนะครับมีท่าน หลังไมค์นะครับทางคอมเมนต์ถามมาว่าแอดกุ้งกับ แอดดังเม็ดทรายมายังนะครับแอดบอกตอบไปว่ารอนิดนึงอ่ะพอดีมาก็มาวันนี้ก็เอาส่งข้อมูลวันนี้ก็ขึ้นวันนี้เลยนะครับ ก็จะได้มาดูกันว่าล่างนะครับส่วนของ สองตัวล่างนะครับรางวัลสองตัวท้ายรางวัลเลขท้ายสองตัวล่างเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับในรอบนี้ที่น่าสนใจนะครับพี่น้อง รอบที่แล้วก็ตัด เหลือไม่กี่ไม่กี่เม็ดนะครับพี่น้องตัดเหลือไม่กี่เม็ดเองนะครับ แอดเด่นไปที่เจ็ดเอ่อหนึ่งกับเจ็ดนะครับแต่เขาไม่มา ก็มาที่เก้าแทนนะครับห้าเจ็ดเลยบ่ทำงานเลย ก็เลยทำงานที่เก้าจริงๆ แอดเขียนตัวน้อยๆไว้อยู่เด้ เรียกว่าซื้อส่วนโตพี่น้อง ขีดเส้นใต้ห้าเก้าไว้อีกต่างหาก ขีดหนึ่ง หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดนะครับ ผลสุดท้ายไปซื้อได้หนึ่งเจ็ดกับหนึ่งแปดครับห้าเก้าบ่ซื้อ <laughs> นี่แหละเขาว่า เขาว่าวาสนา บ่รู้หยังบ่ซื้อพี่น้องมันอั้นนะครับ มันเป็นสินค้าขายดีพี่น้อง ไม่เอาดีกว่าอะไรประมาณนี้ อ่ะมาดูกัน มาดูกันมันจะใช้เวลายืดยาวไปไหม ส่วนของ สองเจ้านี้นะครับสองเจ้านี้มีใครอะไรกันบ้างนะ แอดดังเม็ดทรายนะตัวใหญ่ดอกน้องพี่น้องเนาะ ตัวใหญ่พอสิมองเห็นกันดอก ของแอดกุ้งก็จะมีสี่สิบห้า ชุดนะครับแล้วก็ แอดดังเม็ดทรายก็เหมือนเดิมครับยี่สิบห้าชุดชนกันได้เอามาชนกันก่อน เอาตัวชนก่อนนะครับ ชนตัวนี้เนี่ยครับในส่วนของตัวชน แอดมาร์กไปแล้วเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เสียเวลาเวลา แล้วก็ลดการผิดพลาดในการนำเสนอด้วยนะครับ นี่คือตัวชนนะพี่น้อง มาชนกันหลายเถอะกระซ้ำเก้าครับเหลือยี่สิบ เอ่อ ยี่สิบสองชุดนะครับ ก็จะเหลือยี่สิบสองชุด เหมือนเดิมนะครับ ส่วนทางนี้ก็มีชนตัวไหนบ้าง อ่ะชนตัวไหน ชนไปตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ แอดจะว่า เอ่ยเดี๋ยวว่าชนตัวใดมันหลายนะครับ เดี๋ยวสิมาเอ่ยในส่วนของ ตัวสีเอา นะครับ มาเอ่ยในส่วนตัวสีเอากันแล้วกันนะครับพี่น้อง ครบแล้วนะครับ นี่มันก็เหลือยี่สิบสองชุดเหมือนกันนะครับอันนี้ก็ยี่สิบสองชุด แบบไม่ต้องกลับนะครับ อันนี้แบบไปกลับนะครับ ยี่สิบสองชุดก็สี่สิบสี่ตัวเลยพี่น้องซื้อไว้บ่ แต่ยี่สิบสองชุดตัวเนี้ย นะ น่าจะไหวอยู่นะครับน่าจะไหวอยู่ แอดได้มาคัดกรองนะครับในส่วนของตัวที่มีความน่าจะเป็นมากที่สุด มีความน่าจะเป็นมากที่สุดนะครับ อ่ะเรามาดูกันก่อนยี่สิบสองชุดนี้มี อะไรกันบ้างนะครับ แปดเก้า อ่าไม่ใช่แปดเก้าเก้าแปด แปดศูนย์อ่าแปดศูนย์แปดหนึ่งแปดสามแปดเอ่อเจ็ด เก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสาม หกเก้าหกศูนย์หกหนึ่งหกสามห้าเก้าห้า ศูนย์ห้าเก้าที่มาอีกบอกพี่น้องออกไปแล้ว ห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าสามห้าเอ่อสี่เก้าสี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่สองสี่สามตระกูลสีมาเพียบเลยนะครับ แต่รอบนี้ให้เล็งไว้นะครับ ให้เล็งไว้ในเซตนี้นะครับ หนึ่งแถวละนะครับ เซตที่สองก็คือไอ้เจ้าเซตนี้นะครับ เซตที่สามก็คือเซตนี้ ที่จะต้องน่าจะต้องเล็งๆเข้าไว้นะครับ ส่วนที่ มีความน่าจะเป็นมากที่สุดนะครับ ส่วนที่มีความน่าจะเป็นมากที่สุด ติ๊กออกมาแล้วนะครับ โอ้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ เหลือสิบชุดพี่น้อง เหลือสิบชุดมีตัวใดเนี่ย เหลือสิบชุดมีตัวไหนบ้าง อ่ะเรามาดูตัวคัดเด่นนะฮะ สิบตัว มาดูตัวคัดเด่นสิบตัวที่แอดคัดไว้ ที่มีโอกาสที่จะมามากที่สุดนะครับจากยี่สิบห้าชุดเหลือยี่สิบสองชุด จากยี่สิบสองชุดลงมาเหลือสิบชุดนะครับในรอบแรก วันนี้วันที่สี่เนาะก็คงจะ วันพรุ่งนี้ก็ลอตเตอรี่น่าจะเริ่มวางแผงกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ หลังจากที่ หอบหิ้วกันมาจากตลาดวังสะพุงจังหวัดเลย จังหวัดเลยนี่เป็นต้นตำรับของ กองสลาก เดี๋ยวว่างแอดสิบอกประวัติให้ฟังครับ บางคนอาจจะบ่ฮู้ประวัติบางคนอาจจะฮู้ แอดสอบถาม ไทบ้านเพิ่นอยู่แถวนั้นนะครับ ประวัติความเป็นมามายังไง แปดเก้า แปดเก้าเก้าแปดมีโอกาสมานะครับ ก็จะคาด ก็จะคาดสีนี้ไว้นะครับอ่ะน่าจะเห็นเนาะ เห็นไหม ครับเรามาดูในส่วนของความน่าจะเป็นนะครับ ความน่าจะเป็นหลังจากที่ชนกันแล้วนะครับความน่าจะเป็นหลังจากที่ชนกันแล้ว ว่าตัวไหนมีความน่าจะเป็น น่าจะมามากที่สุดแอดก็ได้ติ๊กติ๊กไว้ในส่วนของสีส้มตรงนี้นะครับหลังจากที่ชนสีแดงนะครับ คัดสีส้มออกมานะครับที่น่าจะเป็นก็มีสิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบตัวนี้พี่น้องนะครับแอดไม่อยากวงกลมนะครับ ไม่อยากวงกลมเอาเป็นว่าเราเราขีดเส้นใต้ไว้ตรงนี้ก็พอนะครับคอมเมนต์ ส่วนใกล้ๆวันเราอาจจะมา หาความเข้มข้นเพิ่มเติมนะครับหลังจากที่ข้อมูลมา เยอะขึ้นนะครับหลังจากที่ข้อมูลมาเยอะขึ้น ถ้าสีส้มมันชนกันในส่วนของตัวตรงนะ ในส่วนของตัวตรงก็จะมีเอาง่ายคางกันนะ ง่ายคางกัน ในส่วนของ ศูนย์นี่ก็จะมีศูนย์แปด แปดศูนย์ตัวนี้นะครับมีข่ายนะครับ ในส่วนของศูนย์ ศูนย์เจ็ดนะครับตัวนี้ศูนย์เจ็ด เจ็ดศูนย์ ศูนย์หก มีไม่เข้าข่ายอันนี้ยกเลิก เอ่อในส่วนของศูนย์หมดแค่นี้นะครับ มีสองตัวพี่น้องมีสองตัว อันนี้แอดเขียนขีดเรื่อยไปนะครับ ในส่วนของศูนย์มีแค่นี้นะครับ ในส่วนของหนึ่งมีอะไรบ้างนะหนึ่งเจ็ดอ่าโอเคหนึ่งเจ็ดมีนะครับหนึ่งหกมีนะครับ มีแค่นี้นะครับ ในส่วนของในส่วนของสองมีอะไรบ้าง ความน่าจะเป็นของสองไม่มีเลยนะครับ ความน่าจะเป็นของสามนะครับ ก็จะมีสามเจ็ดตัวนี้นะครับสามเจ็ดตัวนี้ <coughs> ก็จะมีสามหกหกสามนะครับ ก็จะมีห้าสาม สามห้าตัวนี้นะครับ ก็จะมีสี่สาม สี่สามตัวนี้นะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดอีกสองตัวอยู่ไหนล่ะ ในส่วนของสี่มีสี่สาม สามสี่อยู่ในนี้ไม่มีสี่สาม สามสี่มีไหมสี่สามไม่มีครับ <coughs> มีสามสี่อย่างเดียวนะโอเคเขาทับซ้อนกันไม่เป็นไร ในส่วนของห้าในส่วนของห้ามีห้าอะไรบ้าง มีห้าสามไม่มีนะครับ มีแต่สามห้าตัวนี้นะครับ ในส่วนของหกมีไหมหก หกหกหกเจ็ดหกแปดมีหกเก้าครับที่มีความน่าจะเป็นนะครับ ในส่วนของโอกาสที่จะมานะครับ <coughs> เหนือบางคนบอกเห็นตัวเลขเยอะอย่าเพิ่งไปตกใจขอให้เข้าเข่าอ่า นี่คือในส่วนของความน่าจะเป็นรอบที่หนึ่งนะครับแล้วก็แต่ว่าชุดเต็มนี่ยังไงก็งวดที่เจ็ดครับ ชุดเต็มนี่ยังไงว่างวดที่เจ็ดอันนี้ก็งวดที่เจ็ดครับ ก็จะแบ่งส่วนตามนี้อันนี้ไปกลับ อันนี้ปักหลักเลยนะครับ ไม่เคยกลับเลยนะครับอาจจะตัวจริงขึ้นให้ดูด้วยนะครับ ว่าที่มาที่ไปมันมายังไงนะครับอ่ะใครอยากแคปหน้าจอก็แคปนะครับ ก็หวังว่าข้อมูลวันนี้ก็คงจะทันทันท่วงทีที่เราจะไปใช้งานนะครับ หรือใครจะไปตัดเล่นในส่วนตัวก็ได้นะครับแอดก็มีหน้าที่นำเสนอข้อมูลแล้วก็ช่วยนะครับ วิเคราะห์เพิ่มเติมนะครับให้นะครับ ช่วยวิเคราะห์เพิ่มเติมให้ หลังจากที่เมื่อคืนทำคลิปเด่นไปนะครับทำคลิปเลขเด่นไป ตัวนี้หลุดยาก ใครที่มาชมใหม่ก็จะได้ทราบร่วมกันแอดจะให้ดูหน่อย ว่าของคนวันอังคารนี่หลุดยากมากนะครับ คนวันอังคาร คนวันอังคารเขาหลุดยากนะนี่ตั้งแต่แอดนำเสนอมายังไม่หลุดเลยนะครับ อันนี้ก็สามเจ็ดเจ็ดสาม นะ ห้าเก้าเก้าห้านี่ก็มาอย่างนี้นะครับแต่ว่าเข้ามา ตัวเดียวนะครับรอบนี้ก็มาที่ สามหกศูนย์สองนะครับ นี่สถิติเขาประมาณนี้นะครับตั้งแต่แอดเจอเขานะครับที่ข้อมส่งข้อมูลมาให้ ก็จะมีอยู่ประมาณ สาม สี่ ห้า งวด นะครับงวดนี้เป็นงวดที่หก น่าจะเดินต่อนะครับตามที่ดูน่าจะเดินต่อก็จะมีสาม มีหกมีศูนย์มีสองครับเนี่ยมีหกที่เด่นไว้นะครับมี มีสามที่เด่นไว้นะครับ สาม เจ็ด สาม หก เขาไม่มาด้วยกันสาม หกเนี่ยอาจจะ ไม่มาด้วยแล้วสาม ห้า ก็เป็นไปได้สาม สี่ก็เป็นไปได้นะครับ ในส่วนของ ที่ขีดไว้แปดไม่มีนะครับ แล้วก็น้อยตัวลงเนาะพี่น้อง เนี่ยเอาไปคัดเพิ่มเติมนะครับแคปไปคัดได้นะครับใครยังไม่ดูคลิปก็เข้าไปดูแอดเด่นไว้สอง สาม ห้านะแอดเด่นไว้สอง สาม ห้าเด่นเบื้องต้นใน อี พี ที่หนึ่งนะครับ อี พี ที่หนึ่งเด่นไว้สาม สอง สาม ห้าด้วยกันนะครับเจ้านี้เขาหลุดยากนะครับ จริงๆหนูน้ำทิพย์ก็มาแล้วหนูน้ำทิพย์ก็เดี๋ยว อี พี สองมาว่ากันนะครับ หนูน้ำทิพย์นี่น่าจะเป็นหก อะไรสักอย่างเนี่ยหกศูนย์แปดเลยถ้าจำไม่ผิดนะ ก็จะมีหกตัวนี้ปรากฏนะครับ อืมเราก็ดูหลายๆข้อมูลในเชิงประกอบนะครับ แล้ววันอาเลศนี่ก็มีสามมีหกนะมีสามมีหกมีสามมีหก อ่า มีห้าด้วยนะครับ อย่างเงี้ยเราก็ดูเป็นข้อมูลเชิงประกอบด้วยกันนะครับ ที่เดินดีๆอันนี้เดินดีอยู่แล้วนะครับมีหกมีแปดมี แปดนี้ค่อนข้างจะล่อแร่นะครับมีสองเนี่ยนี่ครับ สองไม่มามีเก้าเออนะเราก็ดูหกนี้เขาก็มีนะครับชนกันพอดีกับหก ก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์นะครับไม่มากก็น้อยสำหรับในส่วนของ จับคู่นะครับ สองเจ้าสองเซียนสองเซียนสองสำนักนะครับ งวดนี้งวดที่เจ็ดนะอ่า คงไม่ต้องสรุปเนาะ คงไม่ต้องสรุปเพราะว่า บรรยายไปก็เหมือนสรุปไปด้วยนะครับบรรยายไปด้วยสรุปไปด้วยอะไรประมาณนั้น ภาพและเสียงคงจะใช้ได้นะครับวันนี้ ภาพและเสียงก็น่าจะโอเคลงตัวนะครับ พรุ่งนี้ก็ว่าวันนี้ว่าจะเอาสูตรโบราณขึ้นนะครับพอดีข้อมูลนี้มาก็เลยเอาข้อมูลนี้มาลงเลยนะครับก็ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เอาค่อยสูตรโบราณกันเนาะ สูตรโบราณก็เอาขึ้นกันแล้วกัน หวังว่าทุกท่านคงจะมี โอกาสที่ได้รับ โชคนะครับในส่วนของ ร่างนะครับสองคู่ล่างนี้เอาไปดูกันแอดก็พยายามที่จะ วิเคราะห์เพิ่มเติมให้ให้มันน้อยชุดลงนะครับให้มันน้อยชุดลงมากที่สุด น่าจะไม่หนีนายไปไหนสักสิบชุดนี่น่าจะเข้าบ้างแหละ มันออกในรางวัลเดียวพี่น้อง ชุดรางวัล นะครับชุดรางวัล เลขท้ายสองตัวล่าง ตามนี้นะครับอ่ะคลิปนี้ก็คงประมาณนี้นะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ ให้เป็นทางกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับแอดเลขเด็ดหวยดังกับแอดเจนะครับ ก็จะได้มีกำลังใจเฮ็ดงานผลงานต่อๆไปนะครับ <laughs> ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับท้ายนี้ก็อย่าเจ็บอย่าจนนะครับ มีความสุขทั้งทางโลกและทางธรรมแล้วกันนะครับ โชคดีเป็นของท่านสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ